สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับแม่น้องณดา เลขพ่อบ้าน ฝันให้งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 67 นะครับ เพื่อนที่ว่าให้ได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลที่เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังในรูปไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิฝันให้ได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ย่าก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อบ้านแม่น้องณดานะคะ พ่อบ้านแม่น้องณดาเคยเป็นคนฝันแม่นนะคะ7 งวดซ้อนก็ถูกมาแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้เพิ่นฝันนะคะ ฝันว่าได้ไปซื้อเลขจำได้ทั้งเลข3ตัวจำได้ทั้ง2ตัวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ยื่นกระดาษให้บ้างเลย
ไปซื้อลอตเตอรี่ให้แน่ เอาแม่หมอไปซื้อลอตเตอรี่นะแม่หมอบอกฟันเผื่อจะว่าเผื่อข่อยฟันได้แล้วอะ แต่เราจำความฝันเจ้าของบ่ได้แต่ว่าเราอะจำได้ตัวเลข ในความฝันเราไปซื้อเลขเรา
มื้อนี้นนทิยาพาแม่น้องระดาไปหาหมอ รักษา เขาเอิ้นหยัง
เซ็น
เส้นเนาะ
เซ็นจ้ะ
ดีขึ้นบ่
โอ้ยเขาว่าให้คะแนนเด้อ จาก 100เนี่ย70
ค่ะ โอ้ขนคิ้งลุกพี่น้อง
พอบ่เคยพอแบบนี้นะ
ดีมันบ่นะแป้ง
ดีแม่นจ้ะคือคำว่าเปรียบเทียบเป็นมอเดากะ แม่นแม่นหนึ่งแหละ พอเราจับ
ขนคิ้งลุกเลยขอยก็ดีใจนำเจ้า
เพราะว่าค่อยลองใจเรานะเวลาเราจับเส้นเฮาบ่บอกว่าเจ็บตรงแรงใด เราสิจับปุ๊บเลยแหละ เราหยุดปุ๊บเราคือเราหูว่าเขาเป็นตรงนี้เราสิเอามือกดกดกดเลยเคลียร์เส้นออกจากกัน
เรารู้เลย
แม่นจ้ะ ทั้งอย่างไห้ทั้งอย่างห้องเจ็บเจ็บ
แต่ว่าดีขึ้นแม่นบ่
แม่นจ้ะ70%เลย
จากขาเจ้าเบี้ยวเบี้ยวนี่ก็เป็นขาตรง
แม่นจากขาเบี้ยวๆกะ มันยังเนาะมันยังนั่งพับได้
เพราะว่า เกินคาดเนาะข่อยก็บ่กล้าทายข่อยย้านเจ้าว่าข่อยทายบัดตอนรักษาแล้วแล้วจับเส้นจับหยังเขาที่เขาทางแล้วหมอนวดจังบอกว่าคือบ่ทายให้
แม่นจ้ะ
FC เบิ่งข่อยพออยากรีขึ้นเหมือนน้าแป้งก็ว่าโอ้คันข่อยฮู้จังซี่ติ ว่าเจ้าการันตีว่าบ่เกิน4ไปหา4รอบนี่การันตีเลยฟันธงเลยว่าหายแท้ข่อยก็สิทายอยู่อันนี้
ไปขายแล้วจ้ะ ปกติก็คือเราเอาขาขึ้นนั่นบ่ขาข่อยสิเอาขึ้นบ่ได้เลย
แม่นเจ้าเพิ่นเอาขาเจ้าขึ้นพับได้ปันเขียดเนาะก็ว่าแม่
เจ้าเห็นเขียดบ่เอฟ
ปันแม่น
พี่น้องเอฟแอดโบราณคนอีสานเขาเจ้าปิ้งเขียดเนาะ
แม่น
เขาเจ้าสิเอาขับพาเขียดขับขึ้นจังซั่นเลยเราเห็นนะ
แม่น
มันถึงบ่เจ็บเด้
ดีค่ะเนาะ ข่อยก็คิดอยู่ในใจว่าข่อยไปนี่พาเจ้าไปสิดีข้างบ่ดีกลับมานะแป้งปวดนี่สิด่าซะเนาะว่าบัดนี้เจ้าว่า
มันคลายเส้น
70%นี่ก็ดีใจ
แม่นแต่มันเจ็บ
เจ็บ
แต่ว่ามันเจ็บแป๊บเดียวดีกว่าเฮาบ่ทรมานเฮาทนเฮาเจ็บนะ
แม่นเฮาบางมื้อเจ้านอนบ่ได้เลยแม่นบ่
บ่ 2-3คืนมาเนี่ยนอนบ่ได้เลย
อื
มันสิปวดปวดแล้วมันยิงเขาเอวนี่
ม อืม
บัดนี้พ่อเพิ่นจับแม่นบ่เพิ่นจับบ่งได้บ่งใดเฮาบ่ฮ้องเด้เจ็บจังได๋ก็อดเอาว่าสิเบิ่งว่าสิเบิ่งมือหมอนี่ว่า
จ้า จ้า
เราสิว่ายังไงว่าเราสิทำได้หั้นนะ
จ้า
กับโรคเฮานี่เราจับปุ๊บเน้นปั๊บรู้เลยว่าเออ เฮาบ่บอกว่าเจ็บนี่แล้วเราเคลียร์เฮาจึงฮ้องสิเออเรา
อื
ก็โอ้แสดงว่ายายมีผู้หนึงเด้อว่ะ
ม อืม
แล้วก็บ่เคยเห็นนวดแบบนี้ไหมจ๊ะ
บ่
ปกติหนูนวดตามหมอแถวบ้านนั่นบ่หมอถูกหมอที่คนแนะนำมานี่
อยู่ ที่เจ้าผ่านมานี่บ่เคยเป็นแบบ
บ่เคยแบบนี้
มีผู้นี้ผู้เดียว
แม่นส่วนมากก็จะสินวดดึงแต่ขาที่บ่เฮาเจ็บนะ
อืมอืม
ดึงออกโคยออกแต่บองคอพับ
จ้า
แต่อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาทุกอย่างเนาะ
อ่า
ตั้งแต่โทษเด้อพี่น้องแต่หัวโปรตีนฮอด ไหล่พี่เราเฮ็ดให้
อืม เนาะ
เพราะว่าของแม่ดาซีกหนึ่งมันไปซีกขวาเนี่ย
จ้า
มันไปหมดเลย
4 ปีแล้วมันบ่ที่เจ้าเป็นนี่
4 ปีแล้วเป็นมา
อีกบ่โดนก็เป็นอัมพาตเนาะตามที่เพิ่นเว้า
แม่นขากำลังเริ่มรีบพี่น้องเลย ขากำลังเริ่มรีบ
แต่ว่ามื้อนี้พาไปรักษาดีขึ้นถึง 70%เนาะ
แม่นจ้ะแล้วมันเป็นขาข้างซ้ายต่อ
นะคะ นะคะ FC ก็ได้ยินตรงนี้ก็สิดีใจกับแม่น้องระดาเด้อค่ะแม่เพิ่นหมอเพิ่นบอกว่าการันตีว่าไปประมาณ4 รอบหายขาดนะคะ รักษาได้เพิ่นบอกว่าเป็นหนักกว่านี้ก็รักษาได้แต่ เฮายังบ่ทันบอกพิกัดหมอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ประมาณวันที่10เนาะแม่น้องระดานะวันที่10เฮาจะไปอีกรอบเดี๋ยวสิถ่ายให้เห็นเนาะว่าเพิ่นรักษาแบบใดแล้วก็สิให้เพิ่นบอกพิกัดว่าที่อยู่อยู่ไสอยู่บ้านใดอำเภอใดจังหวัดใดเพื่อพ่อแม่พี่น้อง
ไปอีกรอบนึงจ้ะ
FC เป็นเคสคล้ายๆกันรักษาได้เนาะนะคะ เดี๋ยวจะให้หมอเพิ่นแนะนำแต่ว่ามื้อนี้เป็นหยังคือสัมภาษณ์แม่น้องระดาโอ๊ตบ่ได้อีหลีพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องระดาเพิ่นบอกว่า สามีเนาะ
เอาบ้าน
พ่อบ้านเนาะพ่อบ้านฝันพ่อบ้านเจ้านี่เป็นคนฝันแม่นบ่ถามก่อน
จ้ะ แม่นแต่ว่าปีหนึ่งบ่เกินเถื่อหรือสองเถื่อเด้เต็มที่สามเถื่อเราฝันนะ
ภาษาลาววันละคำอ่ะ
อ่า
จะแปลให้คนไทยเด้อค่ะ ปีหนึ่งไม่เกินครั้งหรือสองครั้ง แต่ฝันแม่น พ่อบ้านของเพิ่นแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แล้วงวดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันว่าจังใด
เพิ่นฝันออกจากเพิ่นไปเที่ยวใส่น้ำหมูคนน่ะฝันไปเที่ยว เที่ยวแล้วกลับเมื่อกลับไปเที่ยวแล้วนี่ ได้ไปซื้อเลขเพิ่นว่า
เออ
ได้ไปซื้อเลขแต่จำความเที่ยวจำความฝันเจ้าของบ่ได้นะเพิ่นน่ะแต่เพิ่นจำตัวเลขได้เพิ่นว่าไปเที่ยวจะไปเที่ยวใช่เพิ่นว่าแต่ว่าตอนสิมาแล้วมันซื้อเลขไว้เพิ่นว่า
เออ อื ม
เพิ่นแล้วได้ทั้งสามตัวทั้งสามสองตัวเพิ่นว่าได้
เออ
เออเพิ่นก็ว่าเท่านั้นแหละเพิ่นฝันส่ำนั้นเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษแล้วก็ถิ่มโยนให้ข้อย
อืม
ว่าเอ้า ฝันเพิ่นว่า ก็ถามว่ารายละเอียดเด้จำบ่ได้แล้วว่ะจำได้แต่ตัวเลขแล้วว่ะ
อืมเพิ่นเคยฝันแบบนี้แล้วมันก็เคยออกแม่นบ่
แม่นแม่นวางงวดที่มันออกอีหยังนะ 89บนบอกเป็นยังเนาะจังระวังได้นะ
79ล่าง
79ล่างอ่ะเพิ่นก็ฝัน
มันมีงวดหนึ่งที่มัน ที่ว่าเจ้าอยู่ประเทศลาวบ่ เขาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมเว้านั่น
แม่น
แต่เสียดายเนาะ
พอเลขออกแล้วโทรบอกเมียโอ้ยเสียดายเด้เพิ่นว่าฝันได้เลขทั้งบนทั้งล่าง
แต่เสียดายเนาะ
ข่อยก็เอาคือบ่บอกกันเนาะ คนบ่มักเลขเอาไงเขาเป็นคนบ่มักเลข
บ่มักกันน่ะสิมาแบ่งปัน FC เนาะ
แต่กับคนไปหาเลขก็ลืม ค่าเมาลืมเมา เมาตื่นมาเลขออกแล้วเพิ่นว่า
วันนี้เพิ่นบอกตัวใดงวดนี้
เพิ่นบอก633
633
จ้ะ
สองตัวเด้
14
14
เขียนใส่กระดาษมาให้ข่อยพร้อมเด้ เอ้าเพิ่นว่า อันผู้มักเลขเพิ่นว่าเลย
อ๋อ
ซื้อลอตเตอรี่ให้เด้อ
แต่ว่าถ้าเฮาสัมภาษณ์นี่เพิ่นบ่ให้
บ่แล้วบ่กล้าเว้า
บ่กล้าเว้า บางคนก็คอมเมนต์มาว่าไอ้เด็กสองคนนี้มันมีพ่อไหม
มีพ่อไหมเด้
เห็น นนทิยาไปถ่ายแม่น้องระดาเป็นปี2 ปีแต่ไม่เคยเห็นพ่อสองคนนี้เลยเพิ่นมีพ่ออยู่แต่เพิ่นบ่ออกกล้องเด้อพี่น้องนะคะ
เพิ่นบ่ออกกล้อง บางทีเพิ่นก็บ่อยู่เนาะเฮาสัมภาษณ์กันจ้ะ
เลขพ่อบ้านเนาะ
ลองเบิ่งเพิ่นเลขมันมีส่ำนี้แหละเพิ่นว่าฝันว่าจักไปเที่ยวไสจำบ่ได้แล้วว่ะแต่จำได้ว่าเจ้าของไปซื้อเลข ว่าได้เลขตัวนี้มาแล้วว่ะ คือสาวมาเขียนให้เมียว่าเอ้า ซื้อลอตเตอรี่ให้เด้อเพิ่นว่า
เดี๋ยวเจ้าซื้อไป
เป็นเบิ่งก็บ่มี
โอ้บ่มี
แม่นจ้ะ
สรุปว่าพ่อบ้านแม่น้องระดาเนี่ยนะคะ เพิ่นฝันว่าได้ไปซื้อเลข633กับ14นะคะ เพิ่นเป็นคนฝันแม่นเด้อพี่น้องฝันปีหนึ่งจะฝันแค่สองงวด
พอซื้อเดียวแล้วแล้วเลยเด้
ฮะ
แต่ก็บ่ฝันอีกถามอีกก็บ่มี
แต่ละครั้งนี่คันเพิ่นฝันนี่เพิ่นสิฝันครั้งเดียวจบ
แม่นจ้ะ
อันนี้เจ้าถามเพิ่นบ่ว่าเพิ่นฝันตั้งมื้อใดนี่
ฝันหลายๆมื้อแล้วเพิ่นว่าแล้วมื้อเพิ่นฝันแล้วคืนมาตื่นเช้ามาเพิ่นก็จดใส่กระดาษยื่นให้ข้อย เอ้าแม่หมอเพิ่นว่าไป
ข้อยเคยถามมันอยู่อันน่ะคือว่าเจ้าฝันแม่นน้ำแป้งว่าเจ้าฝันแม่นเจ้าคือบ่ออกอันนี้เนี่ยบ่แล้วว่ะ
บ่คิดว่ามันสิออกซ้ำบ่นะเราอะ
งวดนั้นเนาะทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าให้เมียฟังอยู่จังซี่นะ
จ้า
ก็เว้าอยู่แต่ว่า
แต่ก่อนหน้านี้ข้อยได้ยินข่าวเป็นเรื่องจริงว่าที่ว่าหมู่เจ้าอยู่กรุงเทพอะถูกเรียนงวดได้แม่นบ่
ซื้อเรียงงวด7-8งวดซ้อนเราฝัน
8 งวดซ้อนนี่ก็คือสามีเจ้า
แล้วตอนนั้นเราเลี้ยงกุมาร เด็กน้อยผู้ชายเราเอามาเลี้ยง
จ้า
แล้วพอไก่เลข2-3มื้อเลขสิออกจังซี่ เราว่ามันเป็นลางๆบางคนบางหนึ่งก็คือฝันมันเจอพ่อเลข2ตัวนี้เด้อเราก็จำเอาแต่ตัวเลข
จ้า
แล้วก็ไปซื้อ
ออก
ออกตรงๆแต่หกจนก็เจ้าเอิ้นอยู่แต่ก่อนเราเห็นโทษเราเห็นแต่ก่อนเราเห็นสบีนาเนาะเห็นลงเห็นบริษัทสบีนา จนเขาเอิ้นพอหมอซื้อ63ตัวก็ถือ แต่ว่าซื้อบ่หลายนะจ๊ะ
จ้า
เราเป็นคนบ่มักเลขเราสิหยอดไว้ ว่าอันงวดที่มันออกอย่าง6602นะคือเจ้าของถือเลขเจ้าของเมาเขาจะถามว่าอันพ่อใหญ่จะถือเลข
จ้า
อันเจ้าของเมาไหม
อ่า
เอาบินมาให้เมียว่าเจ้าของถือเลข บัดสางเมามาถามเขาว่าเรียกว่าเจ้าของถือเลขบ่ซื้อตอนเมาแล้ววะ
อื
เห็นลูกว่าเด็กหน่อยผู้ชายไปบอกเราบอกเราฝัน
ม แล้วฝัน
เราซื้อ แม่
คือเก็ตงวดก็เคยมาแล้วสามีเจ้านี่พ่อบ้านแม่น้องระดานี่ป้าดบ่บอกกับบ่รู้เด้นี่
แม่ เราถือมาตลอดเด้แต่เราซื้อบัวลายแต่พ่อวันนี้กุมารนั้น แล้วที่เรามาเลี้ยงนะเราเอาขึ้นไว้ที่ตรงข้างบนเนาะแล้วมันตกลงมาคอหักไหม
จ้า อืม
ตั้งแต่นั้นมาก็ได้เลขเลยเรากับผู้ฝันเลย
อืมแสดงว่าเราไปอยู่ของไม่แล้วเนาะกุมาร
คอหักเลยกุมารนะตั้งแต่นั้นมาเรากับผู้มีโชคเลยแล้ว
อืมแปลกเนาะ งวดนี้บอกเลย เป็น633กับ14ฝันว่าได้ไปซื้อเลขถ้าเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปซื้อจังซี่มันก็ออกมันบ่
ออกจ้ะ
อื
อันมันออก620น่ะเพิ่นก็ยังฝันว่าเลขออกตัวนี้ว่าได้ซื้อมาได้เป็นกระดาษมาเลย
ม
มาเราก็บอกเฮ้ยซื้อเลขให้เด้อสิ
อืม
ก็ไปซื้อเลขให้เพิ่น
อืม อืมก็บ่แน่เด้เนาะแม่น้องระดาเนาะเพราะว่า เจ้าบ่ฝันเจ้าปวด
คอยบ่ฝันเลย
ขาเจ้านอนบ่ได้เพิ่นอาจจะสื่อสารให้พ่อบ้านเจ้าเป็นคนฝันแทน
อันนี้ตื่นขึ้นมาแล้วว่าความฝันแหละกับเขียนกระดาษให้ยื่นกระดาษให้จังบอกเราความฝันว่า
อื
ความฝันเว้ยความฝันจังซี่เหรอ
ม เพราะว่าช่วงนี้แม่น้องระดาบ่ได้เฮ็ดงานเด้อค่ะรักษาตัวนะคะแล้วก็ลางานยาวเลยจนกว่าจะหายปกติจังจะไปทำงานนนทิยาก็เลยมองเห็นให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นนะคะเพื่อพ่อแม่พี่น้อง
กว่าจะหาย
FC โชคดีทางช่องเฮามีแต่คนดีมีน้ำใจ ตัวเลขแนวทางเพิ่นเอามาลงนี่จะมีเลขลูกเนาะลูกคือคลิปนั้นปล่อยลงแล้วเป็น75หางเดียวคลิปนี้เป็นเลขพ่อบ้านนะคะเป็น633กับ14นะคะ
เนี่ย เพิ่น
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ยังว่ากับลูกว่าไป ลูกก็พอว่าสิแม่นเพิ่นว่าแล้วบอกกัน
อื มเพิ่นว่าลูกก็พอผู้ใดสิแม่น
ลูกก็พอเนี่ยพอบ่ได้ฟันนานแล้วเพิ่นว่า
ครับกับบางมา FC และท่านผู้ชมทุกท่านก็สิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของพ่อบ้านของแม่น้องระดานะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อเลขพ่อบ้าน แม่น้องระดา คนฝันแม่น ฝันได้3ตัว2ตัวงวดวันที่16พฤษภาคม67นะครับเพื่อได้จำได้ทั้ง3ตัวนะครับ633นะครับ2ตัวกับ14นะครับไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อตะกี้แบงของตะบันหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะตีเพียงสำนี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ